สวัสดีครับผม H A K Hut Anurak วันนี้ผมพาเพื่อนๆมากิน Sandwich กันนะครับ พามาดูว่าเลือกกิน Sandwich แบบไหนที่ไม่อ้วนนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับผมเพื่อนๆถามว่าเบอร์เกอร์กินได้ไหมวันนี้พามากิน Sandwich กันดู ผมพามาเข้า Subway นะครับ ก็จะมีเลือกขนมปังและเลือกหน้า ผมก็จะเลือกทานขนมปังที่เป็นอาริกาโน่นะครับ แล้วก็เป็นขนมปังวีตนะครับ ส่วนเนื้อผมเลือกเป็นเนื้อสเต็กนะครับ แล้วก็เนื้อไก่อย่างละครึ่ง นี่นะครับมีผักให้เลือกมากมายนะครับผม สังเกตได้ไหมครับว่าส่วนมากจะเป็นผักที่คลีนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศแตงกวาผักกาดนะครับ หัวหอม พี่เขาจะใส่ชีสให้ผมผมบอกไม่ใส่นะครับ แล้วก็มีซอสให้เลือก ผมก็เลือกพื้นฐานนะครับ เป็นซอสมะเขือเทศนะครับ แล้วก็มัสตาร์ด นี่ครับน่าทานมาก มัสตาร์ดนี่ไม่ต้องกลัวว่ากินแล้วจะอ้วนนะครับ เพราะว่ามีแค่โซเดียมนะครับผม ก็เพื่อนๆลองเอาไปเป็น guideline กันดูนะครับผม มีอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ แล้วเจอกันใหม่ ขอบคุณครับ